สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับวันนี้ก็จะเป็น
ครับผม
reaction เป็นตัวอย่างเรียกว่า
อืม
อือฮึ
เป็นตัวอย่างดีกว่าเนาะครับผมกับอีกหนึ่งซีรีส์วายนะครับ
ครับผม ครับ
ซึ่งมี plan จะฉายในปีหน้า
อืม
ใช่
นะครับ แล้วก็กระแสก็ค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นที่พูดถึงกันเยอะมาก
ใช่แล้ว แรงมากวันนี้
ใช่ใช่
อ่า
สำหรับวัน
ขึ้น
คนแชร์เยอะ
นี้
เทรนด้วย
มาก
นะเพราะว่าเขาเพิ่งปล่อยมาวันนี้พอดีนะครับกับเรื่องนับสิบจะจูบหรือว่า
ครับผม นับสิบจะจูบ
Lovely Writer ในชื่อภาษาอังกฤษ
Lovely Writer
อือฮึ
นั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็นำแสดงโดยคุณก้าว
เก้านพเก้าครับ
ที่เราเห็นผลงานในมือของเขาแล้วจากเรื่องของด้ายแดง
ด้ายแดง
อ่าฮะ
ซึ่งคุณก้าวนี่คือหล่อมาก
หล่อมาก
หล่อมาก
หล่อจริงๆ ยืนยันจากทางด้านของแม่ใหญ่หลังกล้องที่ไปเจอมา
ตึง
<laughs>
ตอนที่ไปมีด้ายแดงก็ได้เห็นมาแล้วนะครับผม
มีด้ายแดงอะฮะ
แล้วก็เล่นคู่กับอีกคนนึงก็คือน้อง
น้องอาร์ฟ
อัพ
ภูมิพัฒน์นะครับ
น้องก็ฝากผลงานไว้เรื่องของมีโฆษณา
อ่าฮะเป็นโฆษณา
โฆษณา ถ้าเคยเห็นน้องอัพอะโฆษณาแรกคือการนิเย่
กันเย่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตอนเดินขายไอติมวอล ที่เป็นดังๆในโซเชียลชุ
อ๋อที่เขาแชร์กันช่วงนั้นที่แบบว่าคนขายไอติมหล่อ
พักหนึ่ง จุฬาคิวบอยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นจุฬาคิวบอยด้วย
ๆอ่า
นะต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้วเรื่องของความน่ารักความหล่อ
อืม
ใช่
นะครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้นี่เราก็โอไปอ่านเรื่องย่อมาแล้วใช่ไหม ย่อมันเป็นประมาณไหนของเรื่องนี้
เรื่องย่อก็จะเป็นประมาณว่า
จะมีตัวเอก2ตัวนะ
ตัว
พระเอกก็คือ
ก็คือคุณก้าวใช่ไหมแล้วน้องอัพรับบทเป็นนับสิบ
ก็ได้รับบทเป็น นับสิบ
นับสิบ
น้องอัพนี่ก็คือรับบทเป็นจีน
จีนโอเค
จีนเนี่ยก็คือปกติเขียนเป็นเขาเรียกว่านะเป็นนักแต่งนิยายใช่ไหมเป็น
นักแต่ง
แต่
คนเขียน
นิยายเป็น
นิยาย
นวนิยาย
writer อ่ะฮะ
แต่ปกติเขาจะเขียนแบบอะไรนะฆาตกรรมแฟนตาซีอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แล้วทีนี้เหมือนแบบว่ามันเหมือนมันไม่ work เขาก็เลยแบบเหมือนโดนบกสั่งมาว่าให้เขียนนิยายวาย
อ๋
อ๋อ
แล้วพอเขียนนิยายวายปุ๊บมันดันดังไง
อเข้าใจละ
อ่า
พอดังเสร็จปุ๊บทีเนี้ยมันก็เลยไปสู่ถึงการแบบได้เอาไปทำซีรีส์
ซีรีส์อ๋อ
อืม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 
ประมาณนั้น
แล้วก็เลยต้องเป็นการ cast
ต้อง cast นักแสดง
อ่า
อ๋อแล้วก็ไปนับสิบมา
แล้ว
cast
นับสิบออกมา cast แล้วประมาณว่าพอนับสิบมา cast ปุ๊บก็แบบอยู่เฉยก็แบบนับสิบก็ cast แล้วก็แบบเพราะว่าตีบทแตกก็เลยได้ไปเลยตามอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
โอ้เป็นพอดที่น่าสนใจ
เออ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 อัน
น่าสนใจน่าสนใจ
รู้สึกว่าเป็นพอดที่มันสามารถเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า
น่าสนใจ
อ่า
<laughs> น่าจะเกิดขึ้นจริงได้เพราะว่า
ใช่ใช่มันสามารถเป็นจริงได้
คือมันเข้าถึงกับคนที่แบบชอบดูซีรีส์วายเนาะ
อืม
อืม
พวกอะไรอย่างเงี้ยแบบอ่านนิยายมานิยายดังเอามาทำเป็นซีรีส์
อืม อ่า
ใช่
แล้วก็น่าสนใจอยู่นะพอดจะทำ
อืม
อืม
พอดนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูในตัวอย่างกันเลยดีกว่าว่าตัวอย่างจะเป็นยังไงนะครับผม
ครับผม
คุณผู้ชมครับ จากนิยายชื่อดังบนเว็บไซต์ที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากสู่
อ๋อวิศวะ วิศวะผัวโหด
วิศวะผัวโหด
ผลงานซีรีส์ที่จะออกมากระชากใจสาววายทั่วประเทศ ให้ได้ฟิน จิ้นไปกับคินและน้ำชาในรักหมด
อืม
อ้าวผิดเรื่อง
ใจใน
และหัวใจใน
ปะเนี่ย
วิศวะ Bad Engineer the Series
วิศวะ
ได้เจส
เร็วๆนี้ทางช่อง 10
ใช่ใช่สิ
อ๋อ
อ๋
อ่า
เป็นไงล่ะ
อ
ฉันบอกแกแล้วจีนถ้าแกดังอ่ะสำนักพิมพ์ก็จะดังไปด้วย
อืม
มีแต่ได้กับได้
อืม
แล้ว
โอ้ยอา
นิยายแฟนตาซีสยองขวัญ
อ๋อ
บอ
เรื่องใหม่ที่ผมส่งให้พี่บัวอ่านเป็นไงบ้างครับ
หล่อมาก
พี่ตัดสินใจแล้ว
อืม
เราจะให้จีนเขียนนิยายวายให้พี่อีกหนึ่งเล่ม
ฮะ
เขียนแล้วดังไง
จีนดังนะ
เออ น่าชื่อนะ
ไม่เอาแล้วครับพี่บัว
ตอนนี้นิยายวายของจีนกำลังดังนะแล้วก็กำลังจะได้ทำซีนี่ด้วย
อืม
แต่ผมไม่ถนัดนะครับ
ช่วยกันแล้วกันนะนี่เป็นคำสั่ง
เอ้ยชอบบอกกอว่ะ
เจอโฟน ใช่ไฟ A2 A3 เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเอ้ยจีน พี่ขอฉาก MC
น่ะ
แซ่บ
จ้า เอาสาววายปะเนี่ย
ไปได้แล้วไปได้แล้ว
มันยากเหมือนกันนะคือแบบผู้ชายจริงๆมาเขียนนะ
อ๋ออันนี้ทำกรณีศึกษาดูคลิป
โอ้
ดีฮับเฮาส์
ทุกวัน
ทุกวัน
feeling
หมายเลขที่8เข้ามาเลยจ้า
เอ๋นี่เป็นผู้จัดการของน้องวิวาปะเนี่ย
เออใช่
โอ้โห คุณ
ผ่านค่ะ
แค่เห็นหน้า
ไม่ต้องแคสแล้ว
โอ้โห
ผ่าน
แสงสวยมากเลยอ่ะเอ้า
อ้าว
เทคนิค
เทคนิค
ผมนับสิบอายุ 20 ปี เรียนบริหารธุรกิจระหว่างประเทศปี 2 มาแคสบทคิงครับ
บทคิง
ครับผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง มึงจะไปไหน
ฮะ
ฮะมึงจะไปไหนอ๋อเขาบท
อ๋อเขาสิงเลยเหรอ
รอยที่กูทำไว้กับมึงอะ
ปา
ไว้อะไรอะ
สิ่งที่เตือนมึงว่า มึงอะ เป็นของกู
โอ้
โอ้ยเจออย่างนี้
โอ้ exclusive
เดี๋ยวนะครับผมว่า
ปังปุริเย่
มึงจำไอ้นับสิบที่ไป cast ซีรีส์มึงวันนั้นได้ปะวะ เออทำไมวะสวัสดีครับคุณจีน
ผู้จัดการ
มันมาได้ไงวะคอนโดมึงอะมี3ห้องนอนใช่ไหมไม่ ศาสตร์จะพูดไม่จบเลยแค่มึงคิดอะกูก็ได้ยินหมดละ
เขียนหนู
แค่เดือนเดียวนะมึงอะนะมึงนะแค่เดือนเดียว
อ๋ออยู่ด้วย
อยู่ได้ก็อยู่ไป รับขนมปังตอนเช้าไหมครับอย่างคุณครูเลยนะเอาทั้งภูเขาเลย
โอ้ย
ที่มึงบอกว่า
แยมเยอะมากอะ
ผมจะขอให้คุณจีนอะช่วยไปคู่ซ้อมบทให้กับผมหน่อยได้ไหมคู่ซ้อมเนี่ยนะ ที่มึงจะทำอะไรซ้อมบทไงครับแต่นี่มันบทจูบนะ ไม่ได้หรอครับ ไม่ได้ครับ เออ จะจูบก็รีบๆจูบ
โอ้ย
ในบทคุณจีน
โอ้ย
โอ้ย
แต่ตอนเนี้ยคุณจีนหลับตาก็ได้นะ
โอ้ย เชี่ยเอา
โอ้ยคัด
อ๋อในหนังแล้วซีรีส์แล้ว
ที่ถ่ายซีรีส์วายนะมันต้องจูบมันต้องโดดเดิมทำไมอ่ะ
นับสิบเขินเราเหรอ
ป่าอ๋อจิขา
หืมหืมหืม
อันน่ะ
หึงปะเนี่ย
นี่พี่จีนชอบสิบเหรอ
พี่จีนชอบสิบเหรอ
ทั้งที่พี่รู้ว่าเอ๋ยชอบสิบ
อ้าว
ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยพี่จีนอะ
อ้าว
อ้าวแรงมาก
กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเมื่อมีภาพหลุดนักแสดงหนุ่มซีรีส์วายชื่อดังที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้กับนักเขียนเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องมีความสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันครับทำเอา
อีเอ๋ย
อ้าว
แฟนๆซีรีส์ต่างแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้จนทวิตติดอันดับหนึ่งกันไปเลย
ผมว่าพี่ต้องเลิกยุ่งกับไอ้นับสิบอะ แบบจริงจังอะ คือพี่เข้าใจใช่ไหมว่ามันส่งผลกระทบต่อซีรีส์มากเลยนะเว้ยพี่
อืม
ผมขอนะพี่
โหเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องงานแล้วเนี่ย
ก่อนที่ทุกอย่างมันจะแย่ไปกว่านี้ แล้ว สรุปพี่กับไอ้นับสิบคบกันจริงป่ะเนี่ย
โอ้
มึงเก็บของแล้วออกไปจากห้องกู
โอ้ย
คุณจีน สรุปมึงจะไปไหม ได้ ถ้ามึงไม่ไป กูไปเอง
อืม
ว่าแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ trailer นะ
โอ้ยจะร้องไห้ตามเลยอะ
เออ
มึงคิดว่ากูจะเชื่อคนที่มันหลอกกูมาตลอดเหรอ
โอ้ย
ผมไม่ได้ขอให้คุณจีนเชื่อผมตอนนี้
นี่มึงสนุกมากเหรอที่มาหลอกกูอะ
อ๋อ เราพอเข้าใจแล้ว
หรือว่าคุณจีนไม่เคยจูบกับใครมาก่อนงั้นเลยเหรอ
ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นป่ะ
ขอบคุณที่มาส่งนะครับ คุณผู้ปกครอง
อย่ากวนตีน แต่มาทำไมอีก
โห
ผมชอบคุณจีน
โอ้ย
โอ้ย
กูจะบอกอะไรมึงให้นะเมื่อกี้กูไปลูบหัวหมามา เนี่ยมึงจูบกับหมาแล้ว
ถ้างั้น จูบกับหมาด้วยกันนะครับ
อ่ะตอนนี้คือกูเป็นหมาละ
ไว้ถ้าคุณจีนเชื่อผมเมื่อไหร่
โอ้ยซีนสวยมากสวยมาก
ค่อยบอกชอบผมก็ได้
ใช่สวยมาก นับสิบจะจูบ
จูบ
อืม
โอ
โอ้
ย้
ย
นี่แค่ตัวอย่างนะอ่า
ใช่คือเข้าใจเลยว่าเขาทำอันเนี้ยมาเพื่อเป็นแค่ตัวอย่างจริงๆอ่ะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้เป็นเกี่ยวอะไรกับไอ้ยมัน
อ่าใช่
อ่ะ
คือเนื้อเรื่องอาจจะเกี่ยวแหละแต่คือ
ใช่
อืม
แบบในซีนมันไม่ได้ใช้ในหนังอยู่แล้ว
อ่ะอันนี้คือ
ใช่ใช่
การถ่ายทำมาเพื่อให้รู้โครงเรื่องแล้วก็
อ่า
รู้ mood and tone ของสีของตัวซี
ของภาพใน
ใช่
รีส์ว่า
หนังว่าเป็นยัง
ใช่
ประมาณนี้นะอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ส่วนตัวจริงอ่ะเราก็ต้องรอติดตามมันดู
ไงอะไรอย่างเงี้ย อืม เออแต่แบบสวยมากเลยอะแสงแบบ
สวยมาก
ใช่สั่งสวย
สวย
ก็คือไม่คือพอดูแล้วรู้เลยก็แบบว่าเซตแบบว่าดีดีดีฮับเฮาส์ถ่าย
ใช่ดีครับ
เออก็คืออย่างนี้เลยอะ
แน่นอน ก็คือแบบนี้เลยคือเพราะตอนแบบเราดูชันไทยซ
อืม ตอนีท้าย
ซั่นหนึ่งอ่ะเออก็คือแบบว่า mood tone จะประมาณนี้แล้วก็แบบแสงก็จะประมาณนี้อยู่
ใช่
ใช่
แล้ว
แล้ว
สวยสวย
รวมถึงอันนี้ด้วยที่เป็น Milk Wedding อะ wedding
อ่าใช่
wedding
ก็ประมาณนี้เลยนะ
ใช่ก็ประมาณนี้
ใช่ใช่
อย่างนี้เลยอะแล้วสวยอะชอบ
สวยสวย
ละมุนแล้วแบบนี่ที่จะชมอย่างหนึ่งคือแค่ตัวอย่างนะแต่ฉากดราม่าคือแบบ
อืม เมื่อกี้เกือบร้องไห้อ่ะ
ดราม่าหนักนะ
ใช่เมื่อสักครู่เนี้ยไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองอะ
เออ
เออ
ดูตัวอย่างอยู่เหมือนตัวเองอะดูซีรีส์ไปแล้วเว้ย
เออ เป็นแล้วเป็นแบบย่อไงเป็นแบบ
เออ
อืม
สั้นอ่ะ
เป็นย่อเป็นสั้น
ใช่ใช่
เออ
ให้เราเข้าใจง่ายๆว่าเรื่องประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
เออ เออ เกือบร้องไห้พี่แบบ
เกือบร้องไห้คือเล่นดีมาก
เออแล้วอัพเล่นดีมาก
อืม
อัพเล่นดีมากร้องดีมากส่วนคุณก้าวนั้น
อัพเล่นดีมาก หล่อและส่งดีส่งดีอยู่
หล่อเขาตั้งแต่เดินเข้ามารอบแรกแล้วตั้งแต่แบบ
หล่อ หล่อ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 
ตั้งแต่เดินเข้าประตูมาก็บอกว่าผ่านค่ะไม่ต้อง
โอ้โห
cast แล้ว
ไม่ต้อง cast ปิดกล้องยกเลิกถ่ายเลยพรุ่งนี้ถ่ายเลยบวงสรวงถ่ายเลย ไม่ต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ประมาณนั้นเลย
เออ
นะฮะโอ้โหแบบว่าดีอะหล่อ
แต่คนที่มาจากเนี่ย character เอ๋ยเนี่ยไอ้น้องเอ๋ยเนี่ยเออที่จะมาทำให้แบบว่าสั่นคลอน
อืม เอ๋ยน่าจะเป็นนายเอกในตัวซีรีส์ที่เขา
ในตัวซี
อ่า
จะถ่าย
รีส์
แล้วก็ดันชอบนับสิบจริงๆ
ทำใช่ อ่า
ใช่
มันต้องมีศึกระหว่างสองคนนี้
เออ มันต้องมีตัวแบบเข้ามาเกี่ยวอยู่แล้วเนี่ย
เออระหว่างเอ๋ยกับจีนเนี่ยต้องมีศึก
เออ แล้วก็แอบได้ยินที่เหมือนกับทางด้านของจีนพูดอยู่ว่าเอ้ยแบบมาหลอกกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าจีนเข้าใจแบบไหนอาจ
อืม
อืม
จะเข้าใจว่าที่นับสิบเข้ามาทำดีด้วย
อ่า อ่า
อาจจะเป็นเพราะต้องการ
หวังเกาะกระแส
เออปั่นกระแส
เกาะกระแส ปั่นกระแสหรือเปล่า
หรือแบบ
ให้เป็นเออใน
ตั้งใจทำให้มีภาพหลุดออกไปเพื่อเป็นเหมือนกระแสคู่เพื่อให้แบบมันดังมากขึ้นอะไรเงี้ย
โซเชียล เป็นกระแสในโซเชียลใช่
เออหรือเปล่า
เออ หรือเปล่า
เออเออเออ
ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่
อืม
น่าคิด
เพราะว่าแลจีนน่าจะเสียใจมากเพราะเหมือนเขาแบบหลงรักชอบไปแล้วอะประมาณนั้นเนาะแล้วก็เรื่องของความรักของคู่นี้มันก็ส่งผลกระทบต่อตัวซีรีส์ด้วย
อืม อ่าใช่ อืม
อืม
เราก็จะเห็นได้จากน้องที่ ชื่ออะไรนะน้องที่เล่นเป็นเทคนิคใน
เทคนิค
เทคนิคในทางไทย
ธารไทป์ซีซั่นหนึ่งนั่นแหละก็บอกว่า
แต่เหมือนเขาจะเป็นตัวหลักของเรื่องนี้ด้วยนะ
เออเป็นตัวหลังเรื่อง
อ่า
มันจะเป็นผู้ช่วยป่ะหรือเป็น
กับผู้จัดการอ่ะกับผู้จัดการของ
ผู้จัดการของอ่าฮะของก้าวใช่ไหม
ของคุณก้าวอ่ะไว้อะไรก็ตัวหลักคนนั้นก็ตัวหลักด้วยเหมือนกัน
ตัวหลัก ใช่
เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าผู้จัดการของก้าวอ่ะจะเป็นเพื่อนกับจีน
อ่าใช่ใช่
เออประมาณนั้น
อืม
ใช่
ถึงแบบว่าถึงแบบยอมให้มาอยู่ด้วยกัน
ไม่งั้นเออขอร้องให้มาอยู่เป็นรูเมท
อ่า
นะครับผมแล้วก็มูดตลกก็ตลกนะ
อืม
อืม
เห็นจากบกเอยเห็นจาก
จะ จังหวะจะโคนการตัดภาพเสียงเอฟเฟกต์
ชอบชอบตอนนั้น telephone telephone
เทลฟอน
<laughs> เธอฟอนชอบมากซีนนั้น
ชอบมากชอบมากคือเขาตัดดีมากนะมันเป็นแค่ตัวอย่างไม่ได้ official trailer หรือ
เออ
teaser อะไรใดๆเป็นแค่ตัวอย่างให้เราดู
คาดหวังคาดหวัง
ใช่แล้วเราชอบการใส่เสียงเอฟเฟกต์ของเขามันน่า
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
รัก
เออมันน่ารัก
อืมอืม
จังหวะมันด
จังหวะ
ี
จังหวะดี
มันดีอ่ะคือมันดีไปหมดเลย
เออ
ดูแล้วก็เขินตัวบิดคือแบบเมื่อกี้แบบมือกิ่ง
นี่แค่ตัวอย่างนะ
ถ้าได้
ซีรีส์จะมาเดือนไหนเนาะ
ก็เป็นปีหน้าไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันสำหรับเรื่องนี้เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานและนักแสดงทุกคนทำงานมาดีๆให้เราได้ดูกันนะครับพอเห็นตัวอย่างแล้วก็คือ อยากดูจริงๆ
น่าดูน่าดูน่าดูมาก
จริงโอเคนี่ก็จบแล้วสำหรับreaction ตัวอย่างซีรีส์เรื่องนับสิบจะจูบ
ครับผม
Lovely Writer
ก็บอกตรงว่าน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปกับพวกเรานะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ครับผมสวัสดีครับ